ก็ไหวอยู่นะ เอามาใกล้ๆครับโดนไปพุ่งไป อือหือพุ่งวืดแต่ว่าติดอีกในตีคาตาอีกหนึ่งคน ตี น่าจะได้อยู่ เอาตีคนเลยไม่ตีผลไม้ ได้อยู่แปดปึ๊บเรียบร้อย สวัสดีครับท่านผู้ดูผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเล่น Renekton กันนะ ใน rank Platinum นะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะ ใครเล่น Renekton ไม่เป็นนะ ก็มีคลิปสอนไว้ให้นะครับ ก็ไปดูกันได้นะ เดี๋ยวติดไว้ให้ แล้วละเข้ามาแล้ว เฮ้ย มีสัญลักษณ์เรนก้าสองอัน คลาสสิกสองอันนั่นเหรอ ทำไมของเราไม่ขึ้นวะ โอเค วาดไปแล้ว เราเจอกับไอรินะ ก็ถือว่าน่าจะไหวนะ เพราะเรายืนเลนแข็งมาก ตัวเขาก็ถือว่าแรงอยู่นะ เวลแรก แต่ว่าเราก็มีแรงเหมือนกัน แต่ว่าต้องเก็บฟูรี่ พยายามลาดคีปแล้วก็ save ตัวเองไว้นะ เนี่ย เวลแรกของ Akali นี่ สุดๆ อ่า ลาดคีปวืดด้วยเรา เขาเวลสองเลยนะ ก็ต้องระวังกว่าเดิมอีก เราดูดเลือดได้จาก skill แรกนะ แต่ว่าถ้าไม่มีฟูรี่ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราอัพ skill สองต่อมานะ เวลาเขา มาใกล้ๆเราก็ตันเข้าหน้าไป แต่อันนี้ก็ตันวืดไป บ้าเอ้ย ถ้าตันโดนนะ เขาก็จะเจ็บเหมือนกันนะ เพราะว่ามันติดฟูรี่ตีสามทีเนี่ย อันนี้เราก็ฮิวเลือดไปนิดนะ ด้วยการปั่น แต่ว่าคิดว่าไหวอยู่นะ เอามาใกล้ๆครับ โดนไป พุ่งไป อือหือพุ่งวืด แต่ว่าติด ignite ตายไปครับ เราเอา ignite มานะ เออ เราได้ first blood นี่ ได้ตังค์มาเยอะเลยนะเนี่ย ไปครับ กลับบ้านออกของ ได้ตังค์เยอะต้องออกของ เราจะได้แบบถล่มยับ เราออกเป็น Black Cleaver ก่อนนะ ออกเฟสมาก่อน เวลาตีจะได้วิ่งไหวนะ มา เราเวลสี่เขายังไม่สี่นะ เราเวลนำเขาอยู่ แต่ตอนนี้เท่ากันแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เวลห้าแล้ว น่าจะไหว แบบสบายๆ เพราะเราได้ first blood มา คุมเขาไว้นะ ไม่ให้เขามาเอา creep เขาจะได้ไม่มีตังค์ โอเค วาดไว้ด้วย เผื่อมีใครมา เกือบโดนแล้วเมื่อกี้ ไป พุ่ง เจอกันสักหน่อย ขอเจอสักหน่อย ตอดเข้าไปนะครับ ไม่ให้เขาได้ฟาร์ม ไม่ได้เข้าใกล้ creep เยอะ เฮ้ย มีรีซินด้วยนะ รีซิน เฮ้ย เลือดน้อยทั้งคู่เลย อือหือ เรียบร้อย รีซินต่อ อือ ได้ทั้งปู ได้ทั้งรีซิน เอสเรียวมายิงช่วยด้วย สวยงามมากเลย เรายังไม่ต้องกลับก็ได้นะ ถึงจะออก Black Cleaver ได้แล้ว แต่ว่า Akali เรายังกดเลนเขาได้อยู่ พยายามลัดคีปเนี่ยแหละจังหวะนี้ปั่นโอ้โหอีกนิดเดียวเขาใส่บาเรีย ปึ๊บเออโอเคไม่รู้เมื่อกี้อีกในเผาตายหรือเปล่าอีกนิดเดียวโอ้โอ้คีปคีป ป้อมสิคีปอะไรล่ะ มาได้แบ็คเคฟครับ ต่อไปเราออกเป็นดูดเลือดไม่ก็รองเท้าก่อนนะแต่ว่าเอารองเท้าดีกว่า เอาไปกัน Akali เขา ปึ๊บโอ้โหหายตัว ตันมืดเลยโอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโดนตอดเยอะเกินไป บาดซะ วิชั่นนายเนี่ยฉันขอนะปิ้ว มีใครอยู่ไหมมีบูไม่มีกบกลาง กลางเหมือนจะโดน แต่ก็ได้ ปลายมังกรครับเราเดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเขาโลทั้งนั้นเลย นี่มันสวยงามอืมสวยงามเพื่อนโดดไป เขาโดดหนีไปหมดแล้วเมื่อกี้เห็น Akali เดินมาเหมือนกันนะ ไหนอยู่ไหนมาเปล่า มาใกล้ๆหน่อย ปึ๊บตันปาด โหโคตรแรง อื้อโอ้ยแต่อีกนิดเดียวนะ โอ้โหอย่าอย่าอย่าคาตาอย่าเข้ามาใกล้นะ <laughs> กินผลไม้ก่อน กับเลนครับ มีเลนก้ามาช่วยด้วยเนี่ย โอ้โห Akali เลือดเต็มเชีย ปื๊ดตันโดนนะแต่ว่าหายตัวไปนะสิ โอ้ล็อกไว้ด้วยสวยโอ้โหพุ่งแบบอืมปั่นเข้าไปที เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอเคได้เพจป้อมมาด้วย โอเค มาออกโปรโตเบลนะจะได้แบบวืบวาบวืบวาบหน่อย ได้ดูดเลือดเกือบได้แล้วอีกแปดร้อย อุ้ยแดน่าแดน่าเราโหดนะเนี่ย น่าจะได้ปะ อู้เกือบไม่รอดอุ้ย มาดีมาเออไม่เกรงกลัวเพื่อนมาช่วยเหรออุ้ยคาตาอีกหนึ่งคนตี น่าจะได้อยู่ อ้าวตีคนไม่ตีผลไม้ ได้อยู่แฟดปึ๊บเรียบร้อย จริงเมื่อกี้โปรโตเบลก็ได้เนาะแต่ว่ากดแฟดไปแล้วไม่เป็นไร โอเคได้ลิฟ ปล่อยบน ไปเลยลิฟลูกพ่อไม่รู้ปล่อยไหนนะปล่อยบนแล้วกันนะ ปึ๊บชนป้อมไปหนึ่งที เฮ้ยเอ็ดเดียวยิง ลาก่อนนะลิฟลูกพ่อ <laughs> ปล่อยไปก็ตายซะแล้ว ปาดไว้ก่อนน่าจะมีคนมา ขอคีปก่อน สวยมากเปิดวิชั่นโอ้โหโอ้โห Akali แรงนะเนี่ยโอ้โห มามาต้องบวกแล้วแหละเรียกไฟเลยอืมเรียบร้อย ตัวแล้ว โอ้โหโดนตึงอย่างหนาแน่น เข้าไปไม่ได้โอ้โหโดนตีติน เฮ้อมาสิมาสิแน่จริงเข้ามา เตรียมปั่นรอแล้ว ออกต้านเวท ต้านเวทที่มันกันคาตาก็คือไอเทมนี้ ไอเทมนี้นะ ไว้กันคาตา ครั้งที่แล้วก็เหมือนเจอคาตานะ ก็ออกอันนี้เหมือนกัน <laughs> เราจะออกเป็นแท้งแล้วนะ เพราะว่า damage สองชิ้นนี่ก็โอเคแหละ เราขึ้นบ้านกลางไม่ได้อะ เรามาดัน creep ล่างแทนแล้วกันนะ เจอ Akali อีกแล้วเหรอ โอ้ ลีซินก็มาครับ อ้าว แปะไม่โดน เดินหนีครับ เขาเยอะ หลบหน่อยครับ หลบ หลบมุม ลีซินอยู่ป่า คาตาอยู่นี่ เก็บฟูรี่ไว้ก่อนนะ พร้อมบวกเสมอ อุ้ย โอ้โห โดนเตะ มา โดน โดน เรนก้าเราแรงเหมือนกันนะเนี่ย ดีครับ โอเค ได้มา โอ้โห เย็ดเดียวก็แรงว่ะ เออ ขอบวกด้วย อยากบวกมั้ง พุ่ง เอ้ย อย่าหนี อย่าหนี อย่าคิดจะหนีจากผม อ่า ยอมแพ้เลย ตีไปครับ อู้ ตัวใหญ่ใหญ่ อู้ เดือดว่ะ Renekton เอ้ย โคตรเท่เลย Renekton ดุดันชิบหาย นี่แหละ Renekton เซตไอเทมก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาไปดูกันได้นะ และนี่ก็คือ Renekton นะครับ พี เค ของเรานี่เอง วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ